โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิ ในคลิปนี้จะเป็นการนำเสนอแนวปฏิบัติการรับวัคซีนไฟเซอร์ เบื้องต้น เอกสารที่นักเรียนจะต้องนำมาประกอบด้วย 1. เอกสารแสดงความประสงค์ของผู้ปกครองเพื่อให้นักเรียนฉีดวัคซีนไฟเซอร์ 2. แบบคัดกรองก่อนรับบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 สำหรับนักเรียน 3. บัตรประจำตัวประชาชน 4. ปากกาสีน้ำเงิน ซึ่งขอให้นักเรียนเตรียมมาเองเพื่อลดการสัมผัส การเตรียมตัวก่อนและหลังการฉีดวัคซีน 1. นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย 6-8 ชั่วโมง 2. เลี่ยงการดื่ม ชา กาแฟ หรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในวันที่มีการฉีดวัคซีน ส่วนในวันที่ไม่ได้มีการฉีดวัคซีนสามารถดื่มได้เป็นปกติ 3. ช่วงก่อนฉีดวัคซีนควรงดออกกำลังกายอย่างหนัก 1 สัปดาห์ และหลังฉีดวัคซีนควรงดออกกำลังกายอย่างหนักเช่นกัน 1 สัปดาห์ 4. ในวันที่ฉีดวัคซีนควรรับประทานอาหารมาก่อน โดยเฉพาะอาหารอ่อน ย่อยง่าย ไม่ควรรับประทานอาหารรสจัด จากนี้จะเป็นการแนะนำการเดินทางเมื่อมาถึงโรงเรียน เมื่อมาถึงแล้วจะพบกับสามแยก ให้เดินไปยังหน้าโรงเรียน แล้วจะพบกับวงเวียน จากนั้นทำการเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ลานจอดรถ โดยในส่วนของลานจอดรถนั้นจะสามารถจอดได้อยู่ทั้งสองฝั่งด้วยกัน จากในคลิปนี้จะเป็นการเลี้ยวเข้าฝั่งซ้าย และสามารถจอดฝั่งขวาได้เช่นกัน และนี่ก็จะเป็นภาพรวมของลานจอดรถทั้งหมด จะเห็นได้ว่าลานจอดรถนั้นสามารถจอดรถได้เป็นจำนวนมาก จากนั้นเมื่อลงจากรถแล้วเข้าสู่ประตูโรงเรียน จากนั้นก็จะทำการสแกนตรวจวัดอุณหภูมิและรับเจลแอลกอฮอล์ จากนั้นเดินตรงไปตามทางรอบอาคาร โดยจุดหมายปลายทางนั้น เราจะเดินตรงไปสู่โรงอาหาร เมื่อมาถึงแล้วให้เข้าประตูแรก จากนั้นก็จะพบเก้าอี้เป็นจำนวนมาก ซึ่งนั่นก็จะเป็นจุดรอลงทะเบียนและรอรับ QR Code เมื่อลงทะเบียนและรับ QR Code เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นทำการขึ้นบันได เพื่อไปบริเวณหน้าหอประชุมซึ่งอยู่ชั้น 3 เมื่อมาถึงชั้น 3 แล้วก็จะพบกับที่นั่ง รับวัคซีนณจุดฉีดยา เมื่อถึงจุดฉีดยาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็จะเป็นจุดบันทึกประวัติการรับวัคซีนและรับบัตรนัด เมื่อรับบัตรนัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เดินไปยังด้านหลังของเวทีบนหอประชุม เพื่อออกไปยังจุดสังเกตอาการใต้อาคารหนึ่ง เมื่อลงบันไดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ให้เดินไปยังใต้อาคารหนึ่ง เมื่อไปถึงใต้อาคารหนึ่งแล้ว จะพบกับเก้าอี้เป็นจำนวนมากอีกครั้งหนึ่ง แต่ในส่วนนี้จะแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกัน โดยโซนฝั่งห้องน้ำชาย จะเป็นจุดสังเกตอาการ อีกส่วนหนึ่งฝั่งห้องน้ำหญิงจะเป็นที่นั่งของผู้ปกครอง